วันนี้นะทางวัดหนองทองหล่อของเราหมู่บ้านหนองทองหล่อตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงก็ได้จัดทำพิธีบวงสรวงวิหารเพื่อที่จะอัญเชิญพระประธานวิหารหน้าตักสามศอกเป็นองค์พระพุทธชินราชจำลองมาประดิษฐานไว้ในวิหารแห่งนี้แล้วก็ประโยชน์ของการทำวิหารแห่งนี้ก็คือเพื่อที่จะนำหลวงพ่อแดงที่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงคล้ายองค์จริงเนี่ยรูปหล่อเสมือนรูปหล่อจำลองมาประดิษฐานเพราะความตั้งใจของญาติโยมบ้านหนองทองหล่อคืออยากมีหลวงพ่อแดงที่เป็นพระประจำบ้านเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวบ้านหนองทองหล่อเนี่ยที่มีความศรัทธากันก็อยากจะ เอามาประดิษฐานไว้ที่วัดหนองทองหล่อก็เลยมีการที่จะ ต้องการสร้างวิหารแห่งนี้ขึ้นเพื่อที่จะให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ในเรื่องของการใช้เป็นวัตถุถาวรเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรของวัดเพื่อให้วัดเนี่ยดูมีความเจริญขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นการ สร้างกำลังกายกำลังใจให้กับญาติโยมจะได้มีความสามัคคีมีความสร้างสมกุศลกันแล้วก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกผู้ทุกคน ที่ได้เห็นคลิปนี้ก็ดีได้เห็น สคริปต์ตรงนี้ก็ดีว่าขอให้ญาติโยมทุกคนเนี่ยที่ได้เห็นที่อยากร่วมบุญร่วมกุศลเนี่ยสามารถมาร่วมบุญ
พระคุณเจ้าทุกรูปเลยนะครับ
กับทางวัดหนองทองหล่อแห่งนี้ได้เลยเพราะว่าวัดหนองทองหล่อของเรายังขาดทั้งวัตถุถาวรขาดเสนาสนะแล้วก็เป็นวัดของชาวบ้านทั่วไปแบบชาวไร่ชาวนาเราก็จะมีกำลังทรัพย์ในการปลูกสร้างอะไรน้อยก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมทุกผู้ทุกคน
พระคุณเจ้าทุกรูป เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะ
ให้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกันกับวัดที่ยังมีความเจริญยังไม่ดีพอเหมือนสถานที่อื่นๆหรือวัดอื่นๆเนาะตรงนี้ก็ขอฝากเรื่องบุญเรื่องกุศลกันไว้เพื่อวัดหนองทองหล่อแห่งนี้ด้วยเพราะวัดนี้เป็นวัดบ้านเกิดของอาตมาเองก็อยากจะให้ทุกคนที่ได้เห็นและผู้มีจิตศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดที่กำลังพัฒนาวัดที่กำลังจะมีการปลูกสร้างแล้วก็วัดที่กำลังจะ นำพาความเจริญของญาติโยมต่อไป
ขอเชิญพระเก้ จงมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าขอเชิญคุณสิงหา คุณสินแปดคุณสิน10คุณสิน227จงมาประดิษฐานในกายทวาร ในวจีทวารในมโนทวารแห่งข้า จากผู้ตาโสตวิญญาณแห่งข้าพเจ้า ทั้งหลายณกาลบาดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด เจเต ภูมิมาจยันตุเทวาจารธา ลาวิสเมยาคาคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวนวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมพทันตา ธรรมสวนกา โลพุทธังทั่วจักรวรังธัมมังทั่วจักรวรัง สังฆังทั่วโลกขอบจักรวาล ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอราธนาองค์บรมครูแห่งข้า คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพิธีบวงสรวงในวันนี้ข้าพเจ้า ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้า ให้ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดอย่าได้มีใครมาแผ่วพานเบียดเบียนข้าพเจ้า และญาติโยมทั้งหลายที่ตั้งจิตตั้งใจในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอราธนาคุณเทวดา ทั้ง16ในชั้นฟ้าและ15ในชั้นดิน จนถึงเบื้องล่างต่ำสุดคือเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมคืออเวจีมหานรก ขอเทวดาทั้งหลายจงแหวกว่ายตื่นขึ้นมาตามเสียงข้าพเจ้าอัญเชิญในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมาร่วมอนุโมทนาในกุศลในวันนี้ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพพรหมอันศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยเครื่องหอมผลหมากรากไม้น้ำต่างๆอันมีสีอันบามีความเป็นมงคลพร้อมหมากพลู เหล่ายาปลาปิ้งขนมข้าวหวานพร้อมไก่ หนึ่งคู่ปลาหนึ่งคู่หัวหมูสองหัว ตามตำรับตามตำราข้าพเจ้าทั้งหลายที่ขึ้นแล้วฉัตรเงินและฉัตรทองถึงที่บวงสรวงครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีต่างๆทั้ง108นอกตำรับนอกตำรามาแล้วก็ขอจงอัญเชิญพวกท่านทั้งหลายเสวยเชยชมเครื่องบวงสรวงแห่งข้าพเจ้า ต่างๆเหล่านี้ขอท่านทั้งหลายจงเชยชมตามตำรับตามหน้าไม้โชคดีตลอดไป และขอให้ท่านทั้งหลายโชคดีอย่างไม่มีสิ้นสุดโชคดีอย่างไม่มีประมาณและขอให้เป็นผู้มีโชคมีชัยตลอดไปตลอดกาลพร้อมทั้งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญคอยคำจุนบวรพระพุทธศาสนา
เรียบร้อย อ่ะทีเนี้ยโยมดูเป็นคนโปรยให้รอบวิหาร จ้ะ
ไล่ไว้หน้าบ้านเนี่ยจะได้งอกงามให้บุญ เก็บได้นะโยมเนี่ย ถั่วงาอะไรที่เป็นของปลูกเอาไปไหว้ไว้หน้าบ้าน แล้วไม้มงคลเราเตรียมยัง ไม่ต้องเลย ไม่ได้วางเทียเลย ไม่ได้วางเทียเลย
ขอดอกหนึ่ง
เขาก็บอกว่าทำไม่นานแต่ว่าเรา เดี๋ยวให้มีโชคไม่มากไปดีๆแล้วมีอะไรเยอะ
สามตัวท้ายยังดีเลย
เมื่อพระมาเดี๋ยวจะเดินพุทธมนต์ ไปดีเลย
ตีละครั้งด้วย
จะได้
ฝั่งโน้นเดียว
จะเห็นพระเราติดกิจนิมนต์ด้วยเนาะจะได้ทำตรงนี้ให้เสร็จไป
โลเก้าอ่ะ
เดี๋ยวขอทูบสักหน่อยที่มีไหม
ขึ้นไป
ขอลงไปเลยนะขออนุญาต
คนที่กำลังเอง เดี๋ยว นิมนต์พระพุทธเจ้าขึ้นมานะเดี๋ยวที่ยกพระมาที่ยันโต
จะมี หมดยัง
เลย
ที่จะเอาลง
หมดหรือยัง
คนที่กำลังขึ้นเลย เดี๋ยวพระเราพร้อมกันเลย ที่ยันโตก่อน เรายังไม่หมด มาสบายนอนหลวงพ่อแดงเราสมาธิขึ้นนี่ต้อง ใช้โย
เปิดหน้าต่างหน่อยมันร้อนจัด ได้ไหม
เกี่ยวกับ
ทางนี้ด้วย
หางหงส์นะโยมนะหางหงส์เนี่ยมี18หางได้เลยที่เป็นรูปพญานาค
ภาพปิดทองฝั่งลูกมิตรก็มีอ่ะโอ้ย
แต่นี่คุยกับไม่ได้ปรึกษาเจ้าว่าตัดสินใจเอง พระเรอปาราชิตปาลังเตเสียงเสปตวิโปภะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต พโม ทติสุนาคา สุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย ธรรมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทา คินัง มิกาตวานรพันตาเท วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนรโสยะถามณิโชติลโส ยะถา วิวาจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เท ยุโกภวะอภิวายังวุธาปัจจายโนจัตตารโอ รัตนานตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสะตุคโรภคยา โส ปะเทสโตชยเสติตานัง โสทิยภะคยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัน จะอายุจะเทวเสติ